เชิญทางนี้เลยค่ะ
อันนี้ก็มาที่ตลาดนัดแล้วก็มีร้านของเล่นของเล่นเยอะไปหมดเลย
รองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
อันนี้พี่นายก็กำลังเดินเลือกอยู่
รองเท้าคู่ละ 50 บาทเด็กผู้ใหญ่ 50บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะ
พี่นายใส่ชุดไทยมา เนี่ยรถเนี่ยเอาไหม
รองเท้าคู่ละ 50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
ชอบอันไหนลูก ชอบอันไหนครับ
พี่เต่า
รองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
อ๋อชอบพี่เต่าเหรอพี่เต่า
รองเท้าคู่ละ 50 บาท
แล้วก็ชอบอะไรอีกครับ
ผู้ใหญ่50 บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะ
เดี๋ยวเลือกก่อนขอเลือกก่อน
รองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
โอ้โห Pop It Pop It เรามีแล้วนะครับ
รองเท้าคู่ละ 50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะรองเท้าคู่ละ 50 บาทเด็กผู้ใหญ่ 50 บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะ
เอาอะไรเอาอะไรเลือกเลยเลือกเลย เยอะไปหมด พี่นายหยิบรถแล้วหนึ่งคัน
รองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
รถน่าจะมีไฟด้วยนะเนี่ย เพราะว่ามีอันเนี้ย
รองเท้าคู่ละ 50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะรองเท้าคู่ละ50 บาทเด็กผู้ใหญ่50 บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะ
เดี๋ยวให้เลือกก่อน เดี๋ยวให้เลือกก่อน
รองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
เยอะเลยเยอะเลย
รองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะคู่ละ50 บาทเด็กผู้ใหญ่ 50 บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะรองเท้าคู่ละ50
ของเล่นเยอะแยะไปหมดเลย
บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
พี่นายก็ยังเลือกไม่ถูก
รองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
เพราะว่าของเล่นเยอะมาก แต่ดูเหมือนจะสนใจรถ
รองเท้าคู่ละ 50 บาทเด็กผู้ใหญ่ 50
เป็นพิเศษ
อะไรเอ่ย
บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะรองเท้าคู่ละ50เด็กผู้ใหญ่50 บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะ
สงสัยจะชอบคันนี้ เขาลองใส่ฐานให้ดูรถก็มีไฟมีเพลงแล้วก็ประตูเปิดปิดเองได
รองเท้าคู่ละ 50 บาท รอง้เท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
ปิดเองได้ ชอบไหมลูก
รองเท้าคู่ละ50 บาทเด็กผู้ใหญ่ 50บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะ
พี่นายชอบไหมครับ เอาไหม
รองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
เอาไหมเนี่ย เอาไหมครับจะได้จ่ายตังค์
รองเท้าคู่ละ 50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
เอาไหมครับเอาไหมครับ
รองเท้าคู่ละ50 บาทเด็กผู้ใหญ่
อันนี้เหรอ
ใช่ เอาไหม
50บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะรองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
เอาไหมครับ อ้าว สุดท้ายตกลงชอบอันนี้ใช่ไหมครับ
รองเท้าคู่ละ50 บาทเด็กผู้ใหญ่50 บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะ
เป็นเฮลิคอปเตอร์หมุนได้ด้วย
รองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
ตกล งเอาไหนครับ เอาอันนี้
รองเท้าคู่ละ50
โอเค
บาทเชิญทางนี้เลยค่ะรองเท้าคู่ละ50 บาทเด็กผู้ใหญ่50 บาทใส่ รองเท้าคู่ละ50บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
สุดท้ายตกลงแล้วได้คันนี้ วิ่งได้มีไฟ
รองเท้าคู่ละ50 บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
ต้องเปิดแบบว่ามืดๆหน่อยถึงจะสวย
รองเท้าคู่ละ 50 บาทเด็กผู้ใหญ่50 บาทใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะคะ
โอเคแล้วตกลงเอานี้เราไปจ่ายเงินกันครับผม ไป
รองเท้าคู่ละ50รองเท้าคู่ละ 50 บาท้เชิญทางนี้เลยค่ะ
ได้มาแล ว เป็นรถหนึ่งคันครับ โอเค
รองเท้าคู่ละ 50บาทเชิญทางนี้เลยค่ะ
ไปทางนี้ลูก ไปครับ
รองเท้าคู่ละ50 บาท